สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ vip เช้าบ่ายวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบนะคะทุกท่าน ถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะให้ เอฟ ซี ทุกท่านรอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปเด้อพี่น้อง เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะแต่ว่า เอฟ ซี ทุกท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่านค่ะส่วนคู่ที่ใจจับให้นะคะเป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่น รอบเช้ารอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวัน มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะพี่น้องเด้อ ไปดูที่ยี่สิบเอ็ดก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะทุกคน วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะทุกคนจะให้เด่นรอบเช้าศูนย์และเก้าเด่นรอบบ่ายเก้าและแปดหลุดนะคะทุกคนวันนี้ รอบเช้ามาสี่ แปด สี่ สาม สี่มาเข้าแปดรอบบ่ายพี่น้อง หลุดค่ะพี่น้องคะรอบบ่ายจะให้เก้าและแปด มาศูนย์ แปด แปด เจ็ด หก แปดมานะคะทุกคนแปดมาสองเด้งพี่น้อง คู่แปดแปดใจก็ไม่ได้จับให้นะคะทุกคนจับแต่เก้าเก้าเนาะพี่น้องเลขเด่นประจำวันมาไหมรอบบ่ายมาหกนะคะทุกคนหนึ่งหลุดค่ะพี่น้อง เอามาลุ้นต่อวันที่ยี่สิบสองเด้อพี่น้องค่ะ วันที่ยี่สิบสองใจก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีเช่นเคยนะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันที่ยี่สิบสองรอบเช้าใจได้อยู่ที่รอบสองและหนึ่งนะคะทุกคน มาดูความน่าจะเป็นค่ะสองแปด สองเจ็ด สองสอง สองสี่ สองสาม สองหนึ่งค่ะพี่น้อง หนึ่งนะคะ หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ รอบบ่ายนะคะ รอบบ่ายอยู่ที่แปดและเจ็ด แปดสอง แปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดเจ็ด แปดหก แปดเก้าค่ะ เจ็ดค่ะทุกคน เจ็ดแปด เจ็ดแปดจับแล้วพี่น้องขอโทษขออภัยนะคะทุกคน เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดสี่นะคะทุกท่านประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ เรามาดูคู่ตัวเด่นกันนะคะสองหนึ่งแปดเจ็ด สองแปดสองเจ็ด สองหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดนะคะทุกท่าน แปดกับเจ็ดรอบบ่ายแปดสองแปดหนึ่งแปดเจ็ด เจ็ดค่ะเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งนะคะ นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกคน ขอโทษขออภัยในเสียงด้วยนะคะทุกคนวันนี้ไม่มีเสียงนะคะพี่น้องคะ แต่ เอฟ ซี ก็พยายามดูตัวเลขเอาก่อนกันแล้วกันนะคะทุกคน ถ้าไม่คำนวณก็อยากทำให้ เอฟ ซี นะคะ เลขเด่นประจำวัน จันทร์อยู่ที่เลขสองและเลขเจ็ดเลขเบิ้ลประจำวันคือสองสองกับเจ็ดเจ็ดนะคะทุกท่านสองกับเจ็ดนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคนมาดูค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่สองและหนึ่งเด่นประจำวันอยู่ที่สองและเจ็ดเป็นสองสองสองเจ็ด ติดเลขเบิ้ลประจำวันเลขเด่นประจำวันหนึ่งค่ะหนึ่งสองหนึ่งเจ็ด ติดคู่ตัวเด่นหนึ่งสองสองหนึ่งแล้วก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะ รอบบ่ายอยู่ที่แปดและเจ็ดและเลขเด่นประจำวันสองกับเจ็ดเป็นแปดสองแปดเจ็ด ติดคู่ตัวเด่นทั้งสองคู่ถ้าชอบก็ตามได้นะคะทุกท่านเจ็ดค่ะเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดติดเลขเด่นประจำวันคู่ตัวเด่นแล้วก็เลขเบิ้ลประจำวัน นะคะทุกบน มักบ่เนาะพี่น้อง มักก็ตามได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่มักก็ให้ผ่านได้คือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกมื้อแล้วจ้ะเนาะ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ vip วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนโศกๆมันๆสุขหูสุขคนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ